สวัสดีค่ะคุณยายน้อง ยินดีต้อนรับนะคะ คุณยายน้องบอกว่าเลิฟหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดินทางกลับมาถึง ยังไม่ถึง <laughs> โรงงานเลยค่ะ คุณยายน้อง เพนไปลาดกระบังมาค่ะ ยังกลับไม่ถึงที่ทำงานเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณยายน้อง ไปไสน้อนะคะ กลับมาจากกรุงเทพค่ะ คุณยายน้องจ๋า ไปลาดกระบังมาค่ะ เพิ่งจะลงทางด่วนมาเมื่อกี้ค่ะ ขออนุญาตสักประมาณไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงค่ะ หรืออาจจะไม่ถึงนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เพิ่งลงทางด่วนมาเมื่อกี้ค่ะ ขอบคุณสามท่านค่ะ สวัสดี 15 ท่านค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ มาร่วมเดินทางไปด้วยกันนะคะ พิชยะสวัสดีค่ะ กลับบ้านค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณพิชยะ ยินดีต้อนรับ 24 ท่านค่ะ เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ยังติดไฟแดงอยู่เลยค่ะ ขอบคุณมากๆ คุณยายน้องก็ทักทายคุณพิชยะนะคะ สวัสดีคุณภาษาอังกฤษนะคะ จากคุณยายน้องนะคะ จังหวัดอะไร จังหวัดชลบุรีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ในเขตจังหวัดชลบุรีนะคะ เดินตามฝันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่สตอรี่นะคะสวัสดีค่ะ คุณเดินตามฝัน Channel นะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะคุณยายน้องนะคะ FC สาวดา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องดา นี่เพนใส่เสื้อให้น้องดานะคะ เอ๊ะน้องดาทำไมไม่มีเสื้อ ขอบคุณมากนะคะน้องดาจ๋าพี่เพนใส่เสื้อแล้ว น้องเพนบอกว่าคุณย่าคุณย่าสวัสดีค่ะ ช่างบอยสวัสดีค่ะ เพนเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพค่ะ น้องสาวขาล้อสวัสดีค่ะ เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพค่ะ เพิ่งลงทางด่วนมาเมื่อกี้ค่ะ ก็เลยขึ้นซะหน่อย ขึ้นซะหน่อยนะคะ ขอบคุณนะคะช่างบอย ช่างบอยก็ทักทายคุณยายน้องคุณยายน้องทักทายสาวดานะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะย่าจอดนะคะ น้องเพนได้เลยค่ะ ได้เลย น้องสาวขาล้อสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ น้องสาว คุณย่าสวัสดีค่ะ จากน้องสาวนะคะ กำลังทำที่นั่งเล่นให้เด็กๆอ๋อส่งกำลังใจให้คุณย่านะคะ คุณย่าเก่งมากๆเลยค่ะ สู้ๆนะคะ คุณย่ารักคือการให้จ้านะคะจากคุณยายน้องนะคะ ช่างบอยก็ทักทายน้องสาวขาล้อนะคะ พี่ช่างบอยค่ะนะคะ จากน้องสาวขาล้อนะคะ เดินตามฝันก็กอดๆนะคะ เสียงแตกค่ะพี่สาวใช่ไหมคะ เสียงซ่าซ่าไหมคะ เสียงซ่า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 ใช่ไหม เพราะว่าเครื่องนี้เมื่อกี้พี่เบนเขาเปิดเสียงนี้ก็ได้ยิน เสียงซ่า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 ใช่ไหมจริง ๆ ด้วย น่าจะเป็นที่โทรศัพท์แล้วล่ะค่ะน้องสาวเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณนะคะ คุณพิชยา วันนี้ค่ะล้อสวัสดีค่ะจากคุณยายน้องนะคะ สุดห้ามใจรักพี่เพนสวัสดีครับสวัสดีค่ะขออภัยนะคะทุกท่าน น่าจะแก้ลำบากแล้วล่ะเพราะว่า มันเป็นน่าจะเป็นที่โทรศัพท์แล้วล่ะค่ะน้องสาว แป๊บนึงนะคะ คุณฉัตรชัยขอบคุณมากๆนะคะ น่าจะเป็นที่โทรศัพท์แล้วล่ะ คุณสุภลักษณ์ใช่ไหมคะ คุณสุภลักษณ์สวัสดีค่ะ ถ้าเอ่ยชื่อผิดขออภัยด้วยนะ ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเอ่ยชื่อผิดนะคะ ถนนเส้นนี้ก็ไม่ดีด้วยเขากำลังทำทางด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าเราใส่ขาตั้งแล้วก็มันน่าจะกระแทกกระแทกอะค่ะ มันสั่นหมายถึงว่าเราขับรถแล้วมันสั่นสั่นสั่นอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้จะเกี่ยวหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะเป็นที่ไมค์โทรศัพท์ก็ไม่แน่ใจ คุณสุภลักษณ์สวัสดีจ้าจากคุณยายน้องนะคะ ทักทายเดินตามฝันด้วยนะคะ จากคุณยายน้องนะคะ สาวดาก็ทักทายคุณยายน้องนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ เสียงซ่าๆมากเลยใช่ไหมคะน้องสาว เดี๋ยวจะน่าจะขึ้นได้อีกสักประมาณ น่าจะคงจะได้สักประมาณ20 นาทีก็ถึงแล้วล่ะค่ะ ไมค์ครับ ขยับขยับใช่ไหมคะไม่ได้ใช้ไมค์อะค่ะ ช่างบอย ไม่ได้ใช้ไมค์เลยค่ะ มันใช้ตัวเครื่องนี่แหละ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรอะค่ะ
ใช้ตัวเครื่องนี่แหละ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรอะค่ะ
ใช่ใช่เนี่ย ถ้าเราไม่พูดก็ยังได้ยินเสียงอยู่ น่าจะเป็นที่ตัวโทรศัพท์แล้วล่ะค่ะพี่ๆค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดินตามฝันก็ทักทายสุดห้ามใจรักนะคะแม่ใบสวัสดีค่ะแม่ใบน้องสาวดาก็ทักทายแม่ใบนะคะ ถ้าคอมเมนต์ไหนไม่ได้อ่านขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ย่าไม่ขึ้นไลฟ์นะคะ คุณย่าบอกว่าวันนี้ย่างดไลฟ์1 วันนะคะ ทุกคน น้องสาวดากับน้องสาวขาล้อก็ทักทายเดินตามฝัน Channel นะคะ คอมเมนต์ไหนอ่านข้ามขออภัยด้วยนะ ขอบคุณ12ท่านนะคะ อีกสักประมาณ ไม่ถึง15 นาทีก็น่าจะถึงที่ทำงานแล้วล่ะค่ะ ไปลาดกระบังมาตั้งแต่ 10 โมงอะค่ะ ไปลาดกระบัง ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆ เสียงซ่าๆขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวลงไลฟ์เดี๋ยวเช็คโทรศัพท์อีกทีนึงว่าเกิดจากอะไรนะคะ แต่เมื่อวานนี้ไลฟ์ตอนเย็นก็ไม่เป็นไรเนาะเมื่อวานนี้เนาะที่ไลฟ์ตอนเย็นที่ทำกับข้าวอะค่ะ ไม่มีเสียงซ่าใช่ไหมเมื่อวานนี้ แต่เที่ยวนี้เอ๊ะมีเสียงซ่าเกิดจากอะไรเนาะคุณย่าพาดูนะคะ จากสุดห้ามใจรักนะคะ เดินตามฝันก็บอกว่าสวัสดีครับนะคะ วันนี้ขาเลาะนะคะ สุดห้ามใจรักก็ทักทายเดินตามฝันนะคะ สุธรรมใจรักก็บอกว่าคุณย่าสวัสดีครับนะคะทักทายคุณย่านะคะ ขอบคุณ9ท่านนะคะขอบคุณมากค่ะ ง่วง <laughs> น้องสาวบอกว่าง่วงนะคะน้องสาวหนวกหูไหม หนวกหูเสียงซ่าๆไหมคะ <laughs> เดินทางปลอดภัยจ้าน้องเพนขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะลงทางด่วนมาแล้วค่ะอีกพักนึงก็จะถึงที่ทำงานแล้วล่ะค่ะ เสียงไม่ชัดเจนเสียงซ่าๆขออภัยด้วยนะคะ ไม่เป็นไรจ้ะพี่สาวนะคะขอบคุณนะคะน้องสาวจ๋าสวัสดีทุกท่านเลยค่ะนะคะจากคุณย่านะคะคุณย่าก็บอกว่าขอสวัสดีมัดรวมเลยนะคะย่ากำลังทำโต๊ะที่นั่งเอาไว้ข้างบ้านสำหรับให้น้องหมวยกับเพื่อนๆไว้ทำการบ้านอยู่นะคะตอนนี้ คุณย่าเก่งมากเลยทำโต๊ะเองเลยสุดยอดเลยค่ะ เราทำเองเราก็สุดท้ายเราก็ทำเป็นทำได้เนาะแล้วเราก็ภูมิใจเนาะคุณย่าเนาะ ถ้าเราลงมือทำเองนะคะมันอาจจะทุลักทุเลหน่อยเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงอาจจะไม่เก่งไม่คล่องอะไรอย่างเงี้ยทำแล้วอาจจะไม่เนี้ยบอะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นความภูมิใจของเราเนาะคุณย่า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะคุณย่าขยันมากๆนะคะจากน้องขาล้อนะคะ จอดเดินน้องเพนนะคะได้ค่ะได้ค่ะคุณย่าจ๋าเอ้ยคุณยายน้องจ๋าขอบคุณมากๆอีกไม่นานเพนก็จะถึงแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวพอถึงออฟฟิศเพนก็จะลงไลฟ์เลยค่ะ น่าจะใช้เวลาอีกไม่ถึง20 นาทีอะค่ะ ก็จะได้ลงไลฟ์นะคะ ขอบคุณ6ท่านที่อยู่ด้วยกันเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากๆ คุณย่าขยันจริงๆค่ะน้องสาว เดี๋ยวอีกหน่อยคุณย่าก็จะภูมิใจแล้วเดี๋ยวต้นไม้ก็โตเนาะ เดี๋ยวต้นไม้ก็จะโตแล้วก็จะได้ร่มเงาให้มองเห็นความร่มรื่นแล้วก็ความเขียวของข้างๆบ้านเราแล้ว ที่จะนั่งจิบกาแฟยามเช้ามอง <laughs> มองแล้วก็ชื่นใจนะยิ่งตอนนี้รอบบ้านคุณย่านะก็จะว่าหญ้าเขียวเนาะเพราะว่าฝนตกใช่ไหมคะเป็นทุ่งนาทุ่งอะไรอย่างเงี้ยมองแล้วก็สบายใจยามเย็นก็จะ ได้ยินเสียงนกร้องนะคะ ขอบคุณน้องสาวดาจ้าขอบคุณมากๆ ถนนเส้นนี้ก็น่าจะอีกนานนะเนี่ยกว่าจะเสร็จอะค่ะ เดี๋ยวเพนต้องเข้าโรงงานก่อน ยังไม่เลยกลับบ้าน เพราะว่าคุณลุงก็ยังอยู่พระประแดงอยู่เลยค่ะ คุณลุงไปเอางาน วันหยุดก็ไม่ได้หยุดหรอกนะคะทุกคน คุณลุงก็ทำงานทุกวันเลย อีกหน่อยจะเขียวสวย ใช่ ใช่ค่ะน้องสาว อีกหน่อยคุณย่าก็จะเช้าๆ ชงกาแฟหนึ่งแก้วมานั่งมองนกมองปลานะคะ คุณย่าก็มีบ่อปลาแล้วด้วยนะคะ นั่งยิ้มด้วยความสบายใจ <laughs> เราก็จะแบบว่า <laughs> เออ นี่แหละเนาะคือความสุขใช่ไหมคะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ เก้าท่านที่อยู่ด้วยกัน ตอนนี้ 13 นาทีแล้วค่ะ พี่ถา สวัสดีค่ะพี่ถา เมื่อเช้านี้เพนก็ตอนสายๆ ค่ะ ประมาณสัก 10 โมงกว่าๆ เพนก็เข้าไปดูคลิปพี่สา เอ้ย คลิปพี่ถาปณีนะคะ คลิปธรรมะนะคะ เราก็ขับรถเข้ากรุงเทพนะคะ ฟังไปด้วยค่ะ โอ้โห ดีมากๆ เลย ต้องขอบคุณคลิปพี่ถามากๆ เลยนะคะ ดีเหมือนกันนะคะ เวลาเราแบบว่าขับรถไปแล้วก็เปิดเสียงธรรมะไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เราก็มีสมาธิดีอะค่ะ ก็ได้คลิปพี่ถาเลยนะคะ เมื่อตอนสายๆ ของวันนี้นะคะ เพนขับรถไปคนเดียวไง เข้ากรุงเทพ น้องสาวขาเลาะก็บอกว่าสวัสดีค่ะพี่ถาปณีนะคะ พี่ถาปณีก็ทักทายน้องสาวขาเลาะนะคะ คุณเดินตามฝัน Channel ให้กำลังใจมา ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ คุณเดินตามฝันนี่ก็น่าจะเป็นคุณแสงตะวันเนาะใช่ไหมคะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวใส่นี่ให้พี่สาวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวคอมเมนต์มันค้างนะคะทุกคน ที่อ่านนี่อ่านจากเครื่องรอง ค้างไม่ไปเลยอะพี่สาว น้องน้อยหน่านะคะ พี่สาวจ๋า โอ้ย คอมเมนต์เครื่องหลักค้างเลยค่ะ เดี๋ยวเพนพยายามก่อน เดี๋ยวจะใส่เสื้อให้ โอ้ พี่สาวมันค้าง เอาไม่กลับเลยอะค่ะ คอมเมนต์ พี่สาว เดี๋ยวเพนยังไม่ได้ใส่เสื้อนะคะพี่ ขอบคุณพี่สาวมากๆ เลย แม่ใบ สวัสดีค่ะแม่ใบ พี่สาวเจนจิราของเรานะคะ น้องน้อยหน่านะคะ มันไม่ไปเลยค่ะพี่จ๋า ดูที่ยอดนิยมมันจะไปไหม ได้แล้ว ได้แล้ว ได้ยอดนิยมได้แล้ว โอเค ใส่เสื้อให้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่สาว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ 12 ท่านที่อยู่ด้วยกัน ชื่นใจจังเลยค่ะ ทีแรกก็คิดอยู่นาน เอ๊ะ จะขึ้นดีไหมเนาะ อะไรอย่างนี้นะคะ แต่เมื่อวานนี้ก็เหมือนไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ วันนี้ก็เลยเอาสักหน่อยสิ น้องน้อยหน่าคะนะคะ จากแม่ใบนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ตอนนี้ตัวเองเริ่มแอบกังวลอะไรรู้ไหมคะทุกคน เริ่มแอบกังวลว่าชั่วโมงอ่ะมันลดเยอะ พอลดเยอะแล้วกลัวมันจะหายไปเนาะมันจะไม่ถึง4,000นะคะกลัวมันจะลดเราต้องมาเก็บชั่วโมงใหม่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะเกี่ยวกับเกณฑ์ของเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าคลิปเราอ่ะมันได้ยอดชั่วโมงน้อยไง ตอนนี้คือแบบว่าเหมือนกับบ้านลุงป้าก็เหมือนกัน เราลงคลิปอย่างเดียวแล้วก็ลงมั่งไม่ลงมั่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วยอดวิวมันก็ไม่เยอะเนาะ เราก็แอบกังวลเริ่มแอบกังวลแล้วค่ะเริ่มแอบกังวลแล้วเรื่องชั่วโมงแล้ว กลัวว่าชั่วโมงมันจะหายลดลงลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวมันจะลดต่ำกว่าเกณฑ์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณนะคะพี่สาวขอบคุณพี่ถานะคะขอบคุณน้องสาวดานะคะที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะน้องสาวขาแล้วก็คุณ เดินตามฝันด้วยนะคะแล้วก็คุณชัดชัยด้วยนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณคุณยายน้องด้วยนะคะ เดินตามฝันก็ทักทายพี่ถาปณีนะคะ พี่สาวน้องน้อยหนาก็บอกว่าทักทายรอบบ้านเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะอีกแป๊บนึงก็ถึงแล้วล่ะค่ะ แป๊บนึงก็ถึงละ ออกไปตั้งแต่ยังไม่11 โมงอะค่ะออกจากนู่นไป ของพี่ถาเหลือ200กว่าเหลือ200กว่าชั่วโมงใช่ไหมคะพี่ถา แบบว่าเราก็ไม่ค่อยได้ลงพอเราลงแล้วมันก็วิวมันไม่เยอะเนาะชั่วโมงมันก็ไม่ได้เพิ่มเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่า เหมือนเพนก็เริ่มแอบกังวลแล้วล่ะพี่ถาตอนเนี้ยเพนกลัวชั่วโมงมันลดลงเยอะไง ถ้าเราเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอีกทีนึงถ้ามันลดลงเยอะเดี๋ยวสงสัยต้องกลับมาไลฟ์สดเหมือนเดิมแล้ว เพื่อเอา ไม่ใช่ไลฟ์สดให้ได้อะไรนะได้ให้ได้ชั่วโมง ไลฟ์สดให้มันได้ชั่วโมงอะค่ะ ให้ได้ชั่วโมงเพิ่มขึ้นไม่สะดวกทักทายทุกคนค่ะนะคะจากพี่สาวนะคะพี่สาวตามสบายเลยค่ะพี่อ้ายสวัสดีค่ะพี่อ้ายยินดีต้อนรับนะคะพี่อ้ายเพนยังไม่ถึงบ้านเลย ขับรถอยู่บนทางด่วนก็ จอดฟังพี่อ้ายไปอะค่ะจนพี่อ้ายลงนั่นแหละแต่เพนไม่สะดวกทักอะค่ะขับรถ นี่ยังไม่ถึงเลยค่ะแต่ว่าใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วอีกประมาณสัก5 กิโลก็ถึงแล้วค่ะ ไม่ต้องคิดมากน้องสาวไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะพี่สาวจ๋าขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณอ้ายดีจ้านะคะจากพี่สาวน้อยหนานะคะพี่สาวเจนจิราของเรานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ13ท่าน14ท่านที่อยู่ด้วยกันขอบคุณนะคะ พี่อ้ายก็ทักทายน้องน้อยนานะคะทักทายหัวใจนะคะ สวัสดี ครับกาลครั้งหนึ่งนะคะจากเดินตามฝันชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็ 6 โมงครึ่งแล้วเนาะ จะ 6 โมง 40 แล้วค่ะ ได้อะไรทานกันเนาะ หาข้าวเย็นกันหรือยังคะพี่ๆ เพื่อนๆ หาอาหารเย็นกันหรือยังเนาะ ป้าเพนขับรถเหรอ ใช่จ้ะ ใช่ น้องสาวดา พี่เพนขับรถค่ะ พี่เพนไปลาดกระบังมา อ่านไปด้วยขับไปด้วยเหรอคะ ใช่ค่ะ พี่เพนอ่านจอสำรองค่ะ จอหลัก จอที่ไลฟ์สดอะ คอมเมนต์ค้างไปแล้วค่ะตอนนี้ อ่านจอสำรอง จะถึงแล้วค่ะ น้องสาวดา พี่เพนจะถึงแล้วค่ะ ตอนนี้แบตเตอรี่มันเหลือแค่ 16% ต้องไปชาร์จแบตก่อน กลับบ้านมืดๆ นั่นแหละ รอคุณลุงก่อน คุณลุงไปพระประแดงยังไม่กลับมาเลย เดินตามฝันดีจ้า จากน้องน้อยหน่านะคะ จะถึงแล้วทุกคน 100 เมตร ขอบคุณค่ะแม่ใบ ขอบคุณมากๆ มองทางด้วยนะคะ ได้จ้า ขอบคุณนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคน ถึงแล้วนี่ อ้าว แล้วใครเอามอเตอร์ไซค์มาขวางล่ะเนาะ ล่ะเนาะ ถึงแล้ว ถึงแล้ว เดี๋ยวชาร์จไฟก่อนนะ โอ้ย มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์คนงาน สงสัยเขาคงคิดว่าเพนไม่กลับมา สงสัยนึกว่าเพนจะเข้าบ้านเลยละมั้ง สวัสดีทักทายรอบห้องครับนะคะ จากพี่อ้ายนะคะ เดี๋ยวเพนชาร์จไฟแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวมาลงไลฟ์นะคะ แป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียว มาแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องสาวดา ขอบคุณมากๆ ขอบคุณนะคะ แป๊บนึงนะคะทุกคน ได้ 23 นาทีพอแล้วเนาะทุกคนเนาะ พอแล้วเนาะ เราลงไลฟ์กันดีกว่าเนาะ ถึงที่ทำงานแล้วค่ะ น้องๆ เขากำลังทำโอกันอยู่ โอ้ย ร้อน เสียงเครื่องดังสนั่นหวั่นไหว โอ้โห คุณลุงปิดแอร์อบอ้าวมากเลยค่ะทุกคน โอ้ย เวียนหัวกันบ้างเปล่า วางของก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะพี่อ้าย ขอบคุณพี่คุณฉัตรชัยด้วยนะคะ ขอบคุณน้องสาวขาร้อนนะคะ แล้วก็น้องสาวดานะคะ แล้วก็แม่ใบนะคะ เดินตามฝันด้วยนะคะ พี่สาวเจนจิราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณคุณยายน้องด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ทุกท่านเลยนะคะ บ่าวแอ้สวัสดีค่ะ ขอบคุณบ่าวแอ้นะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณพี่ถาปณีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคน ขอบคุณ 12 ท่านที่อยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้วค่ะ เดินทางปลอดภัยถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว <laughs> บ่าวแอ้สวัสดีครับนะคะ จากคุณฉัตรชัยสุดห้ามใจรักนะคะ กำลังใจจากคุณเดินตามฝันด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะพี่ถาปณี ขอบคุณมากค่ะ วันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีเนาะทุกคนเนาะ ขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ